สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ช่องที่พาคุณไปเจาะลึกอาวุธลับ เทคโนโลยีล้ำและข่าวสารด้านการทหารจากทั่วโลก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราทุกสัปดาห์ครับ ในปี สองพันยี่สิบหก โลกขององค์การป้องกันประเทศกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และหนึ่งในขีปนาวุธที่กลายเป็นจุดสนใจของทั่วโลกในเวลานี้ก็คือ Delilah สองพันยี่สิบหก ขีปนาวุธนำวิถีอัจฉริยะจากอิสราเอล ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นจากพื้นฐานของรุ่นก่อนหน้า พร้อมอัปเกรดความสามารถให้กลายเป็นระบบอาวุธที่มีความแม่นยำสูง อเนกประสงค์และทรงพลังอย่างแท้จริง Delilah เป็นระบบขีปนาวุธนำวิถีที่ออกแบบโดยบริษัทอิสราเอล Military Industry หรือ ไอ เอ็ม ไอ ซึ่งในปัจจุบันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของ Elbit Systems ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทด้านการทหารที่มีบทบาทสำคัญของอิสราเอล ขีปนาวุธ Delilah นั้นถูกพัฒนาขึ้นเพื่อให้มีความสามารถในการโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนที่และเปลี่ยนตำแหน่งได้ เช่นยานพาหนะทางทหารรถถังหรือแม้แต่เรดาร์เคลื่อนที่ของข้าศึก มันถูกจัดอยู่ในประเภทของ Stand-off Missile หรือขีปนาวุธที่สามารถยิงจากระยะไกลโดยไม่ต้องเข้าประชิดสนามรบ ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงต่อเครื่องบินหรือผู้ปฏิบัติการได้อย่างมาก Delilah สองพันยี่สิบหก คือเวอร์ชันล่าสุดของระบบนี้และถูกเปิดเผยต่อสาธารณะในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งมาพร้อมกับคุณสมบัติใหม่ที่น่าทึ่ง และเทคโนโลยีการรบที่ได้รับการปรับปรุงจนสามารถเข้ากับยุทธวิธีสงครามยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด สิ่งที่ทำให้ Delilah สองพันยี่สิบหก แตกต่างจากเวอร์ชั่นก่อนหน้าคือ ระบบควบคุมแบบ เอ ไอ ที่สามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางการบินของขีปนาวุธได้แบบเรียลไทม์ สามารถตรวจจับวิเคราะห์และเลือกเป้าหมายได้เองโดยอัตโนมัติ แม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนหรือมีการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ตัวขีปนาวุธมีระยะยิงสูงสุดถึง สามร้อย กิโลเมตร และสามารถติดตั้งหัวรบขนาด สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอสำหรับการทำลายโครงสร้างหรือยานพาหนะหุ้มเกราะ เป้าหมายหลักของมันไม่ใช่เพียงแค่การทำลาย แต่คือการหยุดยั้งความสามารถของข้าศึกโดยการโจมตีจุดยุทธศาสตร์หรืออุปกรณ์สำคัญ นอกจากนี้ตัวขีปนาวุธยังสามารถยิงได้จากแพลตฟอร์มที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินขับไล่ ยู เอ วี หรือแม้แต่เรือรบซึ่งทำให้มันมีความยืดหยุ่นสูงในการใช้งาน และสามารถเข้ากับระบบรบของหลายประเทศที่เป็นพันธมิตรได้โดยไม่ต้องดัดแปลงมากนัก Delilah สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบนำวิถีแบบผสมผสานระหว่าง ไอ เอ็น เอส Inertial Navigation System จี พี เอส และกล้อง Electro Optical ที่สามารถตรวจจับภาพเป้าหมายและเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลภาพที่ถูกอัปโหลดไว้ก่อนยิง ซึ่งช่วยให้ขีปนาวุธสามารถเลี่ยงเป้าหมายปลอม หรือการลวงด้วยเรดาร์ปลอมได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งในจุดแข็งของมันคือความสามารถในการวนรอเป้าหมาย กล่าวคือขีปนาวุธสามารถบินวนอยู่ในเขตเป้าหมายเพื่อรอจังหวะที่เหมาะสมก่อนจะพุ่งเข้าชนเป้าหมายจริง ทำให้ Delilah สองพันยี่สิบหก มีความยืดหยุ่นและชาญฉลาดมากกว่าขีปนาวุธแบบเดิมที่เมื่อถูกยิงไปแล้วว่าจะไม่สามารถเปลี่ยนเส้นทางได้ ในด้านความเร็ว Delilah ไม่ใช่ขีปนาวุธเร็วเหนือเสียงมันบินด้วยความเร็วซับโซนิกหรือช้ากว่าเสียงแต่ได้เปรียบตรงความแม่นยำและการควบคุมที่ละเอียดกว่า อีกทั้งยังสามารถลดโอกาสถูกตรวจจับจากระบบเรดาร์ได้ดี เพราะมีลักษณะการบินในระดับต่ำและหลบเลี่ยงเส้นทางที่เป็นแนวต้าน เมื่อพูดถึงราคาขีปนาวุธ Delilah รุ่น สองพันยี่สิบหก มีราคาประเมินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ล้านดอลลาร์อเมริกาต่อหนึ่งลูกซึ่งขึ้นอยู่กับการติดตั้งหัวรบและเซ็นเซอร์เสริมอื่นๆแน่นอนว่าอาจดูเป็นราคาที่สูงแต่เมื่อเปรียบเทียบกับความสามารถในการลดความสูญเสียของกำลังพลและความแม่นยำในการทำลายเป้าหมาย ถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก หลายประเทศให้ความสนใจในการจัดซื้อ Delilah สองพันยี่สิบหก รวมถึงประเทศในยุโรปตะวันออกและเอเชียที่ต้องการระบบอาวุธที่มีความแม่นยำและสามารถตอบโต้การรุกรานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีรายงานว่าเกาหลีใต้และสิงคโปร์กำลังอยู่ในขั้นตอนการประเมินระบบนี้ เพื่อเข้าประจำการในฝูงบินของตนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านอกจากนั้นยังมีการวางแผนให้ Delilah สองพันยี่สิบหก สามารถใช้งานร่วมกับระบบปัญญาประดิษฐ์ภาคสนามของ Elbit System เช่น เอ็ม เอส เก้าร้อย ยู เอ วี หรือ Sky Striker Drone เพื่อให้ระบบสามารถค้นหาวิเคราะห์และโจมตีเป้าหมายได้แบบครบวงจร โดยไม่ต้องพึ่งพาการควบคุมจากมนุษย์ตลอดเวลา เทคโนโลยีของ Delilah ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธทำลายแต่ยังแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงแนวคิดในการทำสงครามยุคใหม่ที่เน้นความแม่นยำ การควบคุมจากระยะไกลและลดความเสียหายข้างเคียงโดยเฉพาะในยุคที่สงครามไม่ใช่แค่การรบแบบเปิด แต่รวมไปถึงการรบแบบจิตวิทยาและข้อมูลข่าวสาร อย่างไรก็ตามการนำอาวุธอัจฉริยะเข้าสู่สนามรบยังคงเป็นประเด็นถกเถียงในด้านจริยธรรมและกฎหมายระหว่างประเทศ มีคำถามตามมาว่าระบบที่ขับเคลื่อนโดย เอ ไอ จะสามารถแยกแยะเป้าหมายทางทหารกับเป้าหมายพลเรือนได้แม่นยำแค่ไหน และใครจะเป็นผู้รับผิดชอบหากเกิดความผิดพลาด แม้ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนแต่ Delilah สองพันยี่สิบหก ก็เป็นตัวอย่างที่น่าทึ่งขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารที่สามารถเปลี่ยนรูปแบบการรบในอนาคตได้อย่างสิ้นเชิง ก่อนจากกันวันนี้ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างว่าคุณคิดอย่างไรกับการนำ เอ ไอ มาใช้ในขีปนาวุธแบบ Delilah สองพันยี่สิบหก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ